โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะฮะช่องอะไรก็ไม่รู้กับเฮ้ยว่ามึงทำอะไรเนี่ย <laughs> ได้ทำช่องนี้ฮะ
แก่ KFG
ใช่ฮะแล้วคนนั้นล่ะฮะ
เวอร์ชันหนึ่งก่อน
โอเคมึงไม่ได้
ขึ้นรูปให้หน่อยครับขึ้นรูปให้หน่อย
<laughs> เชื่อดิขึ้นรูปอ่ะขึ้นรูปอ่ะขึ้นรูปให้แล้วพี่ไม่ต้องห่วงเชื่อดิโอเคผมขึ้นรูปให้รักสองคนให้เลยนะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะฮะไอ้เชื่อดิมึงหยุดโต๊ะยก ฮะ
มันมา
เชีย
お前はもう死んでいる。
เงี้ยว
พี่
KFG
อ่าดอกไม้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 
อ่ะ
ดอกไม้มาฝาก
ขวด
อันนั้นไม่ใช่ดอกไม้จริงเหรอ
แน่นอน
ก็มาดิครับเหมือนลอย
ของกู
อะไรแล้วกัน
อย่าไปแล้วผมคงต้องกด save ไปแล้วมั้งเนี่ย
save ยังไงนอนบนเตียงเหรอ
ก็แย่ละไม่ใช่ไหมครับไว้ไม่เป็นนี่ โอ้โห เนี่ย
ตายเลย
อยู่ใกล้ๆจะตบให้สิวหาเลยก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับ
<laughs>
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
ว้า เฮ้ย ไอ้โง่มึงรู้ไหมว่านี่คืออะไรเอานี่ไปเก็ตอย่าไล่กู
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบาย
ขยะ
ฉันอยากกิน
ตายแล้วพี่ดีพี่
หน้ามืดหน้า
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช่
มืด
ไม่นะพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่เองด้วยต้นหญ้าสูดเข้าไปเร็วพี่สูด
คนบ้าอะไรวะสูตรต้นหญ้า ไม่เลยต้นหญ้าเลย
ไม่ได้เจอมึงนานกูคิดถึงมากเลยเพื่อนกูจะเอา
ออกไปเว้ยออกไป
ไม่ออกอะ
ที่นี่ ได้มึงอยากกินต้นหญ้าใช่ไหมกูจะเอาต้นหญ้าให้มึงกินตอนนี้แหละเพื่อนนึ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป
เอาเฮ้ยให้กูไม่บอก
ธรรมชาติมันโป่งขึ้นมาก็หั่นตก
เปิดระบายเปิดระบายเปิดระบาย
สบาย สบาย
เย้ปิดคลิปปิดคลิปมันต้องปิดคลิปมันสวยงามต้นหญ้ากู
วิ ว